เท่าไหร่อาจารย์ตอนนี้ร้อยสิบป่ะ เราลองลองดูนะ จะขอกล่าวขาน ใน เมืองจันทร์อันเลิศรู้หลวงพ่อเขียน ศิษย์ทุกคนรู้ หรือท่านพระครูธรรมสธรรมสรคุณ
ครับสรคุณครับ
สรคุณ ธรรมสรคุณ
ธรรมสรคุณ
เป็นผู้บุกเบิกเขาคิด ชะกูด เอาสักร้อยห้าครับ จะขอกล่าวขาน จะขอกล่าวถึง ผู้สร้างตำนาน นะแห่งเมืองจันเมืองจันอันเลิศรู้หลวงพ่อเขียน ศิษย์ทุกคนรู้หรือท่าน พระครูธรรมสรคุณ ธรรมสรคุณธรรมสรคุณ เป็นผู้บุกเบิกเขาคิด ชะกูด ให้ยิ่งใหญ่ สูงสุด เทียมแผ่นฟ้า นมัสการรอยพระพุทธบาท มัสการรอยพระบาทมี นมัสการรอยพระบาท ทุกปีมา แสวงบุญ เงิน ลดขึ้นเขามีพระคุณเจ้าช่วยเหลือเกื้อหนุน ท่านพระครูธรรมสรคุณเอ ทำช้าเป็นนิดไหมอาจารย์ สักแปดสักแปดมีไหมแปดอ่ะแปดร้อยแปดอ่ะ แล้วแปดยังฮะ โอเค อ่ะจริงครับ <coughs> จะขอกล่าวถึงผู้สร้างตำนาน เสียงสั่น เริ่มหมดแล้วเออ มันจะหมดมานานเลย
นอนดึกทุกวันนะ นอนกี่โมงวันนั้นนอนกี่โมง
เมื่อคืนนี้ไม่ดึกก็เที่ยงคืนตีหนึ่งนะทุกวันเนี่ย
เนาะ
ต่างวันนี้ก็ไม่ไม่หลับ
นอนเร็วนอนไม่หลับหรอ
ครับ
เออ
เติมเติมเติม
ดึกทุกวันเลย
ครับ <coughs> จะขอกล่าวอ้าง จะขอกล่าวอ้างถึงผู้สร้างตำนานอ้างดีไหม อ้างหรือถึงดี ถึงนะ อ่าโอเคได้อ่ะมา <coughs> จะขอกล่าวถึงผู้สร้างตำนาน นางเอ้ย เฮ้ยหายใจ ไม่ทัน <coughs> ใหม่ จะขอกล่าวถึงผู้สร้างตำนาน เอ้ยนางเอ้ย เอ้ย จะขอกล่าวถึง ผู้สร้างตำนานแห่งเมืองจันทร์ อันเลิศรู้ หลวงพ่อเขียน ศิษย์ทุกคนรู้หรือท่านพระครูธรรมสรคุณ อย่าเสียงกันไปที่ ฟังได้เลยฟังหัวครับ เสียงมันสั้นๆไหมจ๊ะ จะขอกล่าวถึง ได้ไหมอาจารย์ ได้นะ อ่าได้ จะขอกล่าวขานเฮ้ยจะขอกล่าวถึงแม่ จะขอกล่าวถึง ผู้สร้างตำนานแห่งเมืองจันทร์ อันเลิศรู้หลวงพ่อเขียนเป็นศิษย์ ศิษย์ทุกคนรู้ เออเออเออ เออ จะขอกล่าวขึงเออข่าวขึงนั่นแหละ ใหญ่ไปเนี่ย จะขอกล่าวถึง ผู้สร้างตำนานแห่งเมืองจันทร์ อันเลิศรู้ หลวงพ่อเขียน หรือท่านพระครู ท่านพระครูธรรมสรคุณ เป็นผู้บุกเบิก มันได้ไหมฮะ หรือท่านพระครู เขาเขียน ได้ไหม ได้เนาะ เพราะ เด็กทุกคนรู้ไหมข่าวมันไม่ค่อยดี อ่า ธรรมสรคุณแล้วก็ต่อด้วย ธรรมสรคุณ เป็นผู้บุกเบิกเขาคิดนะชกูฏที่ใหญ่ที่สุดนะเทียมแผ่นฟ้า นมัสการรอยพระบาทเรื่อยมาปวงชาวประชาและต่างมาแสวงบุญ ท่านสร้างผลงาน สร้างหนทางลองผิด มันก็ได้แล้ว แสวงบุญนะท่านสร้างหนทางนำรถ เอ้ยนี่ใช่ไหมครับ เจ้าจุดเรื่องหมด โอ้ธรรมสรคุณ มาแสวงบุญนะท่านสร้างหนทางนำมารถขึ้นเขามีพระคุณเจ้าช่วยเหลือเกื้อหนุน ท่านพระครูธรรมสรคุณนะ ตรงนี้มันไม่ไม่ แห่งเขาก็ทิ้ง มาสรคุณนะ มันมันแห่งวัดกระทิงท่านเป็นประธานตรงนี้มันลงอุ่นไม่ได้ คือมีศรัทธา มีศรัทธาเป็นศูนย์มีมีศรัทธามีศรัทธาเป็นทุน มีศรัทธาเป็นทุนก่อน ลงอุ่นแล้ว
เจ้าอาวาสวัดกระทิง
จะมี เจ้าวะ เนื้อเป็นไงนะฮะเดี๋ยวให้เลือกนะครับ มีพระคุณเจ้าช่วยเหลือเกื้อหนุนท่านพระครูธรรมสรคุณ มีศรัทธาเป็นทุนท่านเป็นประธาน หรือว่า มีเกื้อหนุนท่านพระครูธรรมสรธรรมสรคุณแห่งวัดกระทิงท่านเป็นประธาน อ้าวได้จัดไป <coughs> โอเค มี คือหนุน ท่านพระครูธรรมสรคุณ แห่งวัดกระทิง ท่านเป็นประธานเจ้าอาวาสวัดพลวงเป็นที่เจ้าวาดเจ้าเจ้าเจ้า ลอง เอาเอาเอาแห่งวัดกระทิงใหม่ฮะ ช่วยเหลือเกื้อหนุน ท่านพระครูธรรมสรคุณแห่งวัด กระทิง ท่านเป็นประธานเจ้าวาดวัดพลวงเป็นที่ปรึกษาด้วยใจศรัทธาของไอสัตว์แรงไปด้วยใจศรัทธา ไม่ได้ กระทิง เป็นที่ปรึกษาด้วยใจศรัทธาของ พระคุณท่าน นั่นคือพระครูพุทธบทบริบาลและมี คือคำมันยากนะกรรมการอีกสามท่านเฝ้าเพียรโอเค อ่า ต่อเมื่อกี้เนี่ยเอาเอาต่อเลยตั้งไงก็ได้ครับ ของพระคุณท่านนะนั่นคือพระครูธรรมบอ่านั่นคือหมายเที่ยวนะนั่นคือพระครูธรรมบทบริบาลและมีกรรมการอีกสามท่านเฝ้าเพียรโอเค พระคุณท่านคือพระเอ้ นั่นคือพระครูธรรมบทบริบาล พระคุณท่านนั่น เอาเป็นว่าเจ้าอาวาสวัดพลวงเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ผมจะต่อด้วยด้วยใจศรัทธาของพระคุณท่านใหม่ นะครับเพราะว่ามันไปงับตรงนั้นมันคำเยอะต้องงับรวดเดียวเลย อ่าเนี่ย เอาตรงนี้เอามาด้วยใจฮะ ทาของ พระคุณท่านนั่นคือพระครูธรรม อาจารย์ตัดตรงไหนไม่รู้ลึกแล้วแต่จะตัดใช่ไหมฮะ อ๋ออ๋อ อ๋อถอยหลังมาก่อน ด้วยใจศรัทธาของ พระคุณท่านนั่นคือพระครูละพุทธบท บริบาลมีกรรมการอีกสามท่านเฝ้าเพียร พระอาจารย์ใหญ่ อาจารย์แหยมและอาจารย์นง ท่านต่างตกลง ช่วยหลวงพ่อเขียนรวมอีกทั้งพระอาจารย์จำเนียรญาติโยมต่างเวียน มาก มา ต่างเวียนมากราบไหว้บูชา หลวงพ่อเขียนท่านมุ่งมั่นอดทนพระคุณเหลือล้น คนพระคุณเหลือล้นดังคำกับว่าล้นอะไร อ้าวใหม่ครับอาจารย์ ของ พระคุณท่านนั่นคือ ตกตกใจ ทำ อันนี้ อ๋ออ๋ออ๋อก็ไปไปก็ได้อาจารย์ตอนไหนก็ได้ บ้านมีกรรมการสามท่านเฝ้าเพียรละพระอาจารย์แยมและอาจารย์จำนง ท่านต่างตกลงช่วยหลวงพ่อเขียนละรวมทั้งอีกพระ รวมอีกทั้งพระอาจารย์จำเนียรผมเพี้ยน จำนง ท่านต่าง จำนง ท่านต่างตกลงช่วยหลวงพ่อเขียนรวมอีกทั้งพระ อาจารย์จำเนียรญาติโยมต่างเวียนมากราบไหว้บูชาหลวงพ่อเขียนท่านมุ่งมั่นอดทน อืมหลวงพ่อเขียนท่านใหม่ฮะบูชาต่อ เมื่อกราบไหว้บูชาหลวงพ่อเขียนท่านมุ่งมั่นอดทน พระคุณเหลือล้นดังคำกล่าวว่าพระนักปฏิบัตินักพัฒนา ท่านมีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลละยี่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผม เออ นั่นเนี่ยอย่างเงี้ยมานักไง ต่อด้วยทำจะว่าไหมครับ ทนพระคุณเหลือล้นดังคำกล่าวว่าพระนักปฏิบัตินักพัฒนา ท่านมีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูล ยี่สิบแปดเมษายนนี้พาใจเศร้า เฮ้ย เอ้ย ยี่สิบแปดเมษายนนี่พาใจเศร้าหลวงพ่อของเราลาลับดับสูญหลวงพ่อเขียน <coughs> เสียงเสียงหมด ลาลับดับสูญ ตั้งยี่สิบแปดเมษายนได้ไหมหลัง จากเกื้อกูลแล้วต่อเลยลองฟังดูฮะ ยี่สิบแปดเมษายนนี่พาใจเศร้าหลวงพ่อของเราเรา ลารับ ลาลับดับศูนย์หลวงพ่อเขียนท่าน นั้นมาสิ้นบุญสุดแสนอดุลท่านมาจากไป ท่านละสังขารที่โรงพยาบาลจุฬาเหมือนดังฟ้าผ่า สิทธิ์สิทธิ์พามองไม่ สิทธิ์ สิทธิ์ สิทธิ์ต่างร้องไห้ มันดังเหมือนดังฟ้าผ่า สิทธิ์พา สิทธิ์สิทธิยาใจหาย อ่ะครับอาจารย์ ยี่สิบแปดเมษายนนี่พาใจเศร้าหลวงพ่อของเรา ลาลับดับสูญหลวงพ่อเขียนท่าน นั้นมาสิ้นบุญสุดแสนอาดูลท่านมาจากไป ท่านละสังขารที่โรงพยาบาลจุฬา เอ้ยเหมือนดังฟ้าผ่าสิทธิ์ สิทธิ์สิทธิยาใจหาย อีกนิดเดียวอาจารย์ <coughs> เมื่อท่านจากไป ท่านละสังขารที่โรงพยาบาลจุฬา จุฬาจุฬารอเรือรอไหม ลงมาจุฬา จุฬา อันนี้นิดเนาะ นิดนิดไม่ต้องเอาเต็มไง เหมือนนางฟ้าผ่าสิทธิยาร้องสิทธิยาสิทธิยา สิทธิพาสิทธิพากันร้องไห้ สิทธิสิทธิพา สิบสิบสิบสิทธิพาหมองไม่ ท่านมาจากไป ท่านละสังขารที่โรงพยาบาลจุฬา เหมือนดังฟ้าผ่าสิทธิพามนไม่ สองห้าห้าห้าท่านมาลาจากไกล สุดแสนอาลัยท่านมาจากลาชาวพุทธทั่วลาพากันมองเศร้า เอ้ยโอ้ เดี๋ยวก่อนอาจารย์นิดหนึ่งถอยหลังไปหน่อยฮะ ที่เดิมเดิมครับ ไกลอาจารย์ฮะอาจารย์ เสียงผมเมื่อกี้ที่ผมร้องนะผมผมเสียงแหบไป ท่านมาจากไปท่านละสังขารเนี่ยเอาใหม่ฮะ <coughs> ร้องท่านแล้ว สิทธิพาหมองไหม เออท่านท่านละ เอาเมื่อกี้เนี่ยฮะ <coughs> จุดแสนอดุลท่านมาจากไป <coughs> ท่านมาจากไป ท่านละสังขารที่โรงพยาบาลจุฬา เหมือนดังฟ้าผ่าสิทธิพามองไม่สองห้าห้าห้าท่านมาลาจากไกล สุดแสนอาลัยท่านมาจากลาชาวพุทธทั่วลาพากันมองเศร้าโอ้หลวงพ่อเราอะ อืมเอาเอามามาจากลาแล้วก็ผมจะต่อด้วยชาวพุทธทั่วลา มองเศร้าโอ้เดี๋ยวมันมันอีกนิดถอยหลังอีกนิดนะอาจารย์ใกล้ไป จากไกลสุดแสนอาลัยท่านมาจากลาชาวพุทธทั่วลาพากันมองเศร้าโอ้หลวงพ่อเรา ท่านสิ้นแล้วนะท่านเป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนาปฏิบัติดีเรื่อยมา ผู้คนเลืองลือ ผมผมร้องคำมันคำมันแบบแบบเมื่อกี้เนี่ย ประมาณเดิมครับอาจารย์ ท่านสิ้นแล้วนะ ท่านเป็นพระ ฮะ อ่ะครับ พากันมองเศร้าโอ้หลวงพ่อเรา ท่านสิ้นแล้วนะท่านเป็นพระนัก